Good morning ค่ะ วันนี้ตื่นสายมากๆเลย9โมงแล้วใช่ไหม9โมงแล้วนะคะ ก็คือมันมีทำงานดึกมากถึงประมาณเกือบตี 5ทุกคน ชิโอ้โห กดเก่ง โอเค ไปวิกเตอร์อาบน้ำครับผม
มันก็สีฟันเนอะ สีเหงือกสีเหงือกสีฟันสีฟัน <laughs> ส่วนอย่างนี้ก็ต้องมาสีฟันให้วิกเตอร์ดูด้วย <laughs> เขาจะได้รู้ว่าต้องสีฟันฟันสีฟัน
ตอนนี้น้องวิกเตอร์ก็หล่อแล้วนะครับ ต่อไปก็ถึงตามอมมี่บ้างและ
โอเคก็เมื่อกี้มันมีปั๊มนมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ระหว่างปั๊มนมทำงานไปด้วยเนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลาครึ่งชั่วโมงฟรีๆนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำมาแล้วนะ ส่วนวิกเตอร์ก็คือมันมีจะฝากคุณยายไว้เลยนะคะ ในช่วงเช้าเนาะคุณยายก็จะป้อนข้าว ให้กินนมแล้วก็กล่อมนอนอะไรอย่างนี้นะ ตอนนี้น้องก็หลับอยู่นะคะ ก็สำหรับตอนนี้ก็จะเป็นเวลาส่วนตัวของมามีแหละที่เราจะได้แบบแบ่งเวลามาเพื่อดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า <sighs> เรามีความสุขกับตัวเองมากที่สุด ก็ตอนนี้นะคะมามีกำลังจะทาสกินแคร์นะ เดี๋ยววันนี้มามีมีสกินแคร์สำหรับคุณแม่ท้องนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ให้นมลูกมาแนะนำกัน นั่นก็คือของ PregSkin นั่นเอง บอกเลยว่าเสียดายมากที่เรามาเจอกันช้าไปที่เรามารู้จักกันช้าไปนะ คือถ้ารู้จักกันมาก่อนหน้านี้ตอนท้องก็คงใช้ของ PregSkin ไปเลยจบๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสกินแคร์สำหรับคุณแม่ที่ตั้งท้องนะ แล้วก็คุณแม่ให้นมลูกโดยเฉพาะนะคะ รวมไปถึงคนที่มีผิวแพ้ง่ายด้วย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังจากอเมริกามาแล้วทุกตัวค่ะ คืออย่างอีฟเองตอนช่วงท้องอะสิวบุกหนักมากนะคะ แล้วก็ผิวหน้าเนี่ยแบบมีความหมองคล้ำมากทุกคน คือตอนนั้นอาจจะใช้อะไรอีฟก็ต้องแบบอ่านดูส่วนผสมดีๆนะคะ แล้วก็ถ้าไม่แน่ใจก็จะถามคุณหมอที่ดูแลเคสอีฟอะคือถ้าแม่ๆคนไหนที่แบบไม่ได้ชำนาญในเรื่องนี้เนี่ยค่ะ บางทีเราอาจจะเผลอไปใช้สกินแคร์อะไรที่มันมีสารอันตรายกับลูกในท้องของเราได้นะคะ สารอันตรายกับคนท้องก็เช่นพวกกลุ่มเรตินอลนะคะ พวกอนุพันธ์วิตามิน A ต่างๆ เรตินอล เรตินอยอะไรพวกเนี้ย อย่างที่เคยพูดไปในคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่เป็นแนะนำสกินแคร์ คือสารพวกนี้ค่ะจะเป็นอันตรายมากเลยนะคะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมน้องอยู่ ก็ของ PregSkin นะคะ เขาใช้สารสกัดจากพืช Bidens pilosa ค่ะ อันนี้เนี่ยชาวอเมซอนนะคะ เขาใช้สารสกัดจากพืชนี้เนี่ยรักษามาตั้งแต่ในอดีตแล้วนะคะ โดยเขาจะทำหน้าที่เหมือนเป็นแบบวิตามิน A อะค่ะ โดยที่ไม่เป็นอันตรายกับลูกของเรานะคะ ก็ช่วยเรื่องของสิวนะคะ เรื่องการปรับสีผิวให้แบบมีความสว่างใส ผิวเรียบเนียนนะคะ มีความเปล่งปลั่งแบบว่า pregnancy glow อะไรแบบเนี้ยก็คือเป็นคุณแม่ท้องที่แบบมีผิวเปล่งปลั่งแล้วก็ยังสวยอยู่นะคะ คือถ้าแม่ๆคนไหนที่ไม่อยากคิดมากอยากได้ความชัวร์ความปลอดภัยแน่นอน 100%นะคะ ก็ของ PregSkin ได้เลย เพราะว่าเขาทำมาสำหรับแม่ๆอยู่แล้วนะคะ ก็คือไม่ต้องคิดมากไม่ต้องปวดหัวเลยนะว่าจะใช้ตัวนั้นตัวไหนตัวนี้อันไหนได้บ้างอะไรแบบเนี้ยส่วนตอนนี้อีฟให้นมลูกอยู่นะคะ ปัญหาผิวตอนนี้ก็คือผิวแห้งขึ้นเยอะมากทุกคน มันแห้งแบบบางวันมันแห้งเป็นขุยเลย แต่งหน้าก็แบบจะเป็นขุยตามนี้ตามนี้ได้ง่ายมากนะคะ บางวันก็คือเป็นผิวขาดน้ำอะไรแบบเนี้ยคือหน้ามันแต่ว่ารู้สึกว่าผิวสากๆและไม่ได้แห้งแค่ที่หน้า แห้งทั้งตัวเลยจ้า มือก็แห้งปากก็แห้งขาเขออะไรแห้งหมดเลย ซึ่งของ PregSkin เนี่ยช่วยแก้ปัญหาผิวได้ดีเลยนะคะ คือช่วยทั้งให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดการเกิดสิว และที่ประทับใจตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็คือแพ็กเกจของเขา แพ็กเกจคือสวยมากทุกคนดูอ่อนโยนปลอดภัยนะคะ แล้วก็จับไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่พลาสติกกองแกงทั่วๆไปคือพลาสติกมันดีอะจริงๆ แล้วอีฟก็ลองใช้สกินแคร์มาเยอะมากๆเลยนะคะรู้สึกว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็คือเขาแบบดูใส่ใจดีนะคะ การออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยคือดีมากๆเลย มันน่าใช้มันดูอ่อนโยนมันปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเราหยิบใช้แล้วก็happy เนาะเราแบบว่าดูกล้าใช้กล้าหยิบมาทาหน้า แล้วก็ใช้แล้วไม่เป็นอันตรายกับเราแล้วก็ลูก หลักๆเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรก PregSkin Blemish Control Skin Clearing Serum ตัวนี้นะคะก็จะช่วยลดทั้งสิวอุดตันนะคะ แล้วก็ลดสิวอักเสบ ลดรอยดำรอยแดงนะคะ แล้วก็ช่วยลดรอยแดงที่เกิดจากการระคายเคือง ช่วยให้รูขุมขนกระชับนะคะ แล้วก็ช่วยเติมน้ำให้ผิว เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะมีความเข้มข้นนะ แล้วก็แบบเป็นสีออกส้มๆเหลืองๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าในความเข้มข้นของเขาจะให้ดูว่า มันไม่เหนียวเลย แล้วมันซึมไวนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันคือแบบเกลี่ยง่ายมากๆ แล้วพอเราทาไปแล้วทุกคนเขาก็จะไม่ได้ทิ้งคราบเหลืองเอาไว้ที่หน้าเราด้วยนะคะ ทาตอนเช้าอะไรเงี้ยก็คือสามารถแต่งหน้าต่อได้เลยนะ สีของตัวเซรั่มเนี่ยก็คือแบบไม่ได้รบกวนเมคอัพนะคะ นี่เลย ทาซึมแล้วจ้า <laughs> ไม่เหนียวเลยนี่นะคะ แล้วก็แบบไม่ได้เป็นขุย แล้วก็แบบไม่ได้ทิ้งความลื่นอะไรเอาไว้มากเท่าไหร่นะคะ ซึมเร็วจริงๆ ต่อมาก็จะเป็นตัวครีมนะคะ อันนี้จะเป็น PregSkin Brightening Age Defining Moisturizing Facial Cream ตัวนี้ก็ช่วยเรื่องผิวอ่อนเยาว์นะคะ กระจ่างใสเรียบเนียนนะคะ มีความเต่งตึงแล้วก็ชุ่มชื้น เนื้อครีมของเขานะคะ ก็จะมีความแบบ เข้มข้นอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าสามารถใช้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนสำหรับแม่ๆที่ปั๊มนมแล้วผิวแห้งนะคะ หรือว่าคุณแม่ที่ผิวแห้งอยู่แล้วเนี่ย แนะนำอันนี้เลยทาแล้วแบบผิวชุ่มชื้นดีมากนะคะ เคลือบผิวไว้ได้ดีมากเลย แต่ว่าไม่ทำให้หน้ามันเยิ้มนะคะอันนี้ ส่วนตอนคืนสำหรับตัวนี้อีฟก็จะโบกไปเลยอีกเท่าหนึ่งนะคะ เอาให้มันชุ่มๆเลย ตื่นมาแล้วเนี่ยผิวคือดูสดใสดีนะคะ อันนี้คือเมื่อคืนอีฟนอนตี 5ทุกคน ฟังไม่ผิดแม่นอนตี 5เพราะว่าจริงๆแล้วหลับพร้อมวิกเตอร์ไป3 ทุ่มแล้วก็ตื่นมาเที่ยงคืนลูกร้องนะคะ ก็ให้กินนมแล้วก็มาทำงานต่อถึงตี 5นะคะ แม่นอนตี 5จ้ะผิวก็คือโอเคเลยนะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ PregSkin Intensive Hydrating Stretch Mark Butter ตัวนี้เข้มข้นมากนะคะ เหมาะกับแม่ท้องที่สุดเลย เพราะว่าตอนเราท้องเนี่ยเราก็ต้องโบกครีมทาท้องวนไปนะคะ อย่างอีฟเองอะมาแบบว่าท้องแตกเอาตอน2 วีคสุดท้ายก่อนคลอด คือน้องแบบโตไวมากจริงๆ แล้วอีฟแบบเป็นคนผิวบางด้วยนะคะ มันก็เลยแบบว่าผิวแตกลายได้ง่าย ขนาดอีฟแบบทาครีมทา oil จนพุงเปียกแล้วนะ มันก็ยังแตก ส่วนตอนนี้หลังคลอดมาเนี่ยก็ยังต้องทาอยู่นะคะ เพราะว่าผิวหนังของเราที่มันยืดมากๆเนี่ยมันแบบหดกลับไปอย่างรวดเร็วอะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ช่วยลดอาการคันระคายเคือง แล้วก็ช่วยกระชับผิวนะคะ ช่วยทำให้รอยแตกลายต่างๆ ที่เราเป็นอยู่อะค่ะมันดูจางลง จริงๆก็ทาได้ทั้งตัวเลยนะคะ ทั้งท้องนะคะสะโพกแขนขาต่างๆ ที่แบบว่าเราเป็นผิวแห้งอะไรแบบเนี้ยทริคของอีฟก็คือหลังจากที่เราอาบน้ำขึ้นมาเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทาครีมตัวนี้ทันทีเลยนะคะ ทาตอนที่ตัวยังชื้นๆหน่อยค่ะ ครีมเนี่ยเขาจะซึมได้ดีนะคะ แล้วก็ผิวจะกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้นานกว่าค่ะ นี่ก็เป็น 3 ตัวง่ายๆนะคะ ในการดูแลตัวเองนะคะ ทางแบบร่างกายของเราเนาะจริงๆแล้วอยากจะแนะนำแม่ๆนะคะ ว่าให้แบบกลับมาดูแลตัวเองด้วยเนาะนอกจากทางด้านร่างกายแล้วเนี่ยก็แบบทางด้านจิตใจด้วย อยากแนะนำแม่ๆที่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มดาวเริ่มแบบไม่ไหวแล้วกับการเลี้ยงลูก 24 ชั่วโมงอะไรแบบนี้สำหรับคนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะพอเข้าใจเลยว่าการเลี้ยงลูกที่แบบยิ่งเป็นลูกคนแรกเนี่ยมันเครียดนะคะ ยิ่งพอแบบเฮ้ยไปส่องกระจกแล้วยิ่งตกใจตัวเองอีกอะไรแบบนี้เนาะมันก็จะทำให้แม่แบบว่าไม่ค่อย happy ถ้าแม่ไม่ค่อย happy ลูกก็จะไม่ค่อย happy เท่าไหร่อยากให้ในแต่ละวันนะแม่ๆหาคนมาช่วยเลี้ยงสักแป๊บหนึ่งเพื่อที่เราจะเอาเวลาตรงนั้นนะคะ กลับมาดูแลตัวเอง เพราะว่าความสวยของแม่ก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะการดูแลตัวเองเล็กๆน้อยๆแค่นี้ค่ะ มันก็เป็นสิ่งดีๆที่เราสามารถทำให้ตัวเองได้ทุกวันนะคะ ก็ไม่อยากให้แม่ๆทุกคนดูแลลูกจนแบบลืมดูแลตัวเองไปอะโอเคค่ะ วันนี้มามีก็จัดการตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนน้องเตอร์หลับอยู่ ก็เมื่อกี้เพิ่งสั่งข้าวไปเดี๋ยวรอข้าวมาส่งนะคะ ระหว่างนี้ก็ทำงานรอน้องตื่น แล้วก็รอข้าวมาส่ง
น้องเตอร์ตื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำการตะไบเล็บกัน
เล็บยาวกวนมาไม่เป็นรอยเลยนะ <laughs> ชอบไหม ชอบไหมทำไมเล็บเรามันงอนขึ้นข้างบนอ่ะลูกเรียบร้อยครับ เล็บไม่คมแล้ว เล่นเล่นของเล่นเล่นของเล่น
ไหนน้องเตอร์กระดึ๊บไปสิน้องเตอร์กระดึ๊บ
เร็วไปได้สักเซนหนึ่งยังเนี่ย
กินผ้าเหรอลูกคันๆหิวนมไหมดูดูดูหิวนมยายคะ น้องเตอร์หิวนมแล้วครับ หิวนมแล้วครับยาย
ตอนนี้นะคะมันมีเสร็จงานที่ออฟฟิศแล้วเนาะไปแพ็คของมานะคะทุกคนแล้วก็กลับมาก็มาเดินเล่นกับน้องวิกเตอร์นะคะพาลูกเดินหน้าบ้านนี่แหละในซอยบ้านแค่นี้วนไปวนมานะคะให้เขาแบบได้รับอากาศอะไรอย่างนี้บ้าง
เนี่ยก็ให้เขาแบบว่า ดูนกดูไม้อะไรไป มีซิ่งไปแล้วนะ
<laughs> ซิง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 เอายายวิ่งไล่ <laughs> ชอบให้เข็นซิงซิงนี่เองเตอร์ มอมี่นี่เดินเท้าสับเลยเนี่ย <laughs>
ตอนนี้เย็นแล้วนะคะก็ทำการ อาบน้ำเจ้าคนนี้ โดยที่มามีเป็นลูกมือนะคะ
เตอร์เล่น นักเปียโนนักเปียโน ที่บ้านมีนักเปียโนด้วยค่ะ นักเปียโนดึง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  ก็คือชอบเล่นการ์ดอันเนี้ยไม่เล่นเปียโนหรอกการ์ดไม่มีอะไรหรอกลูก โอเคค่ะทุกคนสำหรับ1วันในอาชีพมามีนะคะ <laughs> ที่ทำอะไรบ้างก็ประมาณนี้เนาะก็ตั้งแต่เช้าเลยนะคะตั้งแต่ตื่นนอน ก็วันนี้จบวันเท่านี้นะคะเมื่อกี้วิกเตอร์คือกรี๊ดดังมากเวอร์กว่าจะใส่ชุดได้เดี๋ยวนี้ใส่ชุดยากแล้วอะคือนางอะไม่ชอบชุดที่แบบสวมหัวอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าพอดีคุณยายก็หยิบอันนี้มาก็เลยใส่ นะครับโอเค สำหรับ vlog วันนี้นะคะหมอมีต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเนี่ยหมอมีก็ไปปั๊มนมใช่ไหมแล้วก็ดูลูกจนถึงเข้านอนนะคะแล้วก็หมดวันของหมอมีแล้วก็วนลูปแบบนี้แหละทุกวันเลยนะคะทุกคน ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะน้องวิกเตอร์บ๊ายบายครับ Say goodbye bye bye see you next time bye.